ค่ายทหารสหรัฐเลมอนเนีย เอธิโอเปีย
พิกัดนี้หรือเปล่า
ไม่ใช่พิกัดนี้ทำใหม่สิแล้วทำพิกัดสำรองด้วยนะครับท่านไม่อยากให้พวกเรา
จาก TS 129
ให้เรียบร้อยด้วย
ได้รับภาพพิกัดของ TS 129แล้วครับท่าน
ภารกิจเรียบร้อยกำลังไปยังจุดรับกลับอีก8 กิโลเปลี่ยน
บกจากไวเปอร์กำลังฝ่ายเราเคลื่อนที่ไปยังจุดรับกลับคนของเรามาแล้วเปลี่ยน
ระวังด้วยคนของเรามาแล้ว
ไวเปอร์จากบกขอแจ้งว่าข้าศึกอาจเข้าโจมตี TS 129 ทาง 12 นาฬิกา
ขอพิกัดด้วย เห็นแล้ว อยู่ใน sector Bravo เป็นยานยนต์ติดอาวุธหนัก
ขอทราบระยะ
ระยะ 870 หลาและใกล้เข้ามา ความเร็วลม 3/4 เผื่อซ้าย 2 มิลเลียม 900 หลา ตรงที่ถนนโล่ง
จับเป้าได้แล้ว
ยืนยันตำแหน่ง พร้อมแล้วยิงเลย โดนละ
บกจากไวเปอร์จัดการข้าศึกแล้วเปลี่ยน
ไวเปอร์จากบกรับทราบภารกิจเรียบร้อยเปลี่ยน
แจ้งบกได้เวลาถอนตัวแล้ว
บกจากไวเปอร์จบภารกิจกำลังจะถอนตัว
ให้